สวัสดีค่ะ หมออนงนุชจาก AddLife ค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงประโยชน์ ห้า ข้อของ MCT หรือว่า Medium Chain Triglyceride ค่ะ MCT คือกรดไขมันที่มีโมเลกุลสั้นๆ ค่ะ คือมีอะตอมของคาร์บอนแค่ หกถึงสิบสอง อะตอมค่ะ โดยที่เราจะเน้นฐานเป็น caprylic acid คือมีคาร์บอน แปด หรือไม่ก็ capric acid ที่มีคาร์บอน สิบ อะตอมค่ะ ข้อดีของการมีโมเลกุลสั้นๆ แบบนี้ก็คือว่าร่างกายจะย่อยได้ง่ายค่ะ สามารถเปลี่ยนเป็นคีโตนได้ง่าย แล้วก็ทำให้ร่างกายดึงไขมันมาเผาผลาญได้ง่ายกว่าค่ะ ประโยชน์ข้อแรกก็คือช่วยในการลดน้ำหนักนะคะ เพราะว่านอกจากช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเผาผลาญไขมันแล้ว MCT ยังสามารถทำให้ร่างกายหลั่งสารที่ชื่อว่า เพปไทด์ วาย วาย แล้วก็เพิ่มการหลั่งของเลปติน ทำให้รู้สึกอิ่มนานค่ะ ข้อ สอง ช่วยทำให้ออกกำลังกายได้ดีขึ้นแล้วก็นานขึ้นค่ะ เพราะว่าช่วยให้ร่างกายดึงไขมันมาเผาผลาญเป็นพลังงานค่ะ ทำให้การสะสมของแลคเตตลดลงค่ะ ข้อ สาม ช่วยการรักษาโรคสมองเสื่อมอัลไซเมอร์ได้ค่ะ เพราะว่าทำให้สมองดึงไขมันมาเผาผลาญใช้เป็นพลังงานแทนน้ำตาลค่ะ ข้อ สี่ ลดความเสี่ยงการเป็นโรคหัวใจค่ะ เพราะ MCT ช่วยลด แอล ดี แอล ไขมันเลว ช่วยเพิ่ม เอช ดี แอล ไขมันชนิดดี แล้วก็ลดการอักเสบที่เซลล์ได้ด้วยค่ะ ข้อ ห้า MCT ช่วยคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ค่ะ เพราะว่าทำให้ร่างกายดึงไขมันมาเผาผลาญแทนน้ำตาลค่ะ ฟังแล้วมีประโยชน์มากมายเลยใช่ไหมคะ MCT เพื่อให้ได้ประสิทธิภาพที่ว่าควรจะได้รับวันละ หนึ่ง ช้อนโต๊ะค่ะ มากกว่านี้ไม่ใช่ว่าจะดีนะคะ เพราะ MCT คือไขมันค่ะ มากไปก็จะทำให้อ้วนได้ค่ะ แล้วก็อาจจะทำให้เป็นไขมันพอกตับได้ด้วยนะคะ
ช่วยกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กระดิ่งน้อยด้วยนะคะ เพื่อติดตาม แอดไลฟ์ ค่ะ